ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวิชางานความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์นั้น นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ครูก็จะมาพูดถึง เครื่องหมายจราจร เครื่องหมายจราจรที่ ประเภทป้ายเตือนนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดกันไปถึงเรื่องของเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีมาพูดถึงเรื่องของเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายเตือนนะครับเพื่อ เป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ ในการสอบใบขับขี่นะครับ นะครูก็ได้คัดสรรในเรื่องของป้ายจราจรที่สำคัญสำคัญมาให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะครับขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของป้ายจราจรนั้นอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ สำหรับเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายเตือนเนี่ยนะครับก็ มีด้วยกันดังนี้นะครับ
ข้อสอบใบขับขี่หมวดป้ายเตือนคลิปที่ 2เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ข้อกอไก่ไม่ออกทางขนาน ขอไข่ เปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้าย คอควายไม่เปลี่ยนช่องทางจราจร หรือว่าข้ององูครับให้ออกทางขนาน เฉลยนะครับ ข้อขอไข่ครับ เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายเปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้ายครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ครับผู้ขับรถบนทางหลักให้ระวังเตรียมตัวออกทางหลัก งงไหม ขอไข่ครับผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวังเตรียมตัวออกทางโค้งซ้าย คอควายครับผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวังเตรียมตัวออกทางโค้งขวา หรือว่าข้ององูครับ ผู้ขับขี่บนทางขนานเตรียมตัวเข้าทางหลัก เฉลยครับ ข้ององูครับเมื่อพบเครื่องหมายนี้นะฮะผู้ขับขี่บนทางขนานต้องเตรียมตัวเข้าทางหลักครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ครับ ผู้ขับบนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนานระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกัน ขอไข่ครับ ผู้ขับรถในทางหลักเตรียมเข้าทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย คอควายครับ ผู้ขับรถในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย หรือว่าข้ององูครับ ขับรถในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มขวา และเฉลยครับ ข้อกอไก่ครับ ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนานระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ครับ ขับรถชิดด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง ทางแคบด้านซ้าย ขอไข่ครับ ขับรถไปด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง ทางแคบด้านขวา คอควายครับ ขับรถชิดไปด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง ทางลงลาดชัน หรือว่าข้ององูครับ ขับรถชิดไปด้านซ้ายด้วยความระมัดระวังครับ เฉลยครับ ข้ององูครับ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้ฮะผู้ขับขี่ขับรถชิดไปด้านซ้ายนะครับ ด้วยความระมัดระวัง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย เพิ่มความระมัดระวังทางร่วมด้านขวา ข้อขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย เพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางร่วมไม่มีเกาะ ข้อคอควายครับ ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย เพิ่มความระมัดระวังทางคู่ข้างหน้า หรือว่าข้ององูครับ ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย เพิ่มความระมัดระวังทางร่วมด้านซ้าย และเฉลยครับ ข้อขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางร่วมไม่มีเกาะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ช่องของบังออนแบงออนบังออนภาษาไทยแบงออนภาษาอังกฤษ อย่างที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้นะครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ครับ ให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะเลี้ยวซ้ายได้ ขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลงระมัดระวังคนข้ามทาง เพราะทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้าม ซึ่งมีคนเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอ ข้อคอควายครับ ให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะจอดรถได้ หรือว่าข้ององูครับ ให้ผู้ขับรถเตรียมพร้อมที่จะให้ทาง และเฉลยครับ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้ ตอบข้อขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลง ระมัดระวังคนข้ามทาง เพราะข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้าม ซึ่งมีคนข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลง และเตรียมพร้อมที่จะไปในทางเดินรถสองทาง ขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลง และเตรียมพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้าเมื่อถึงป้ายให้ทาง คอควายครับ ขับรถให้ช้าลง และเตรียมพร้อมที่จะไปในทางเดินรถทางเดียว หรือว่าข้ององูครับ ขับรถให้ช้าลง และเตรียมพร้อมที่จะกลับรถข้างหน้า และเฉลยครับ ข้อขอไข่ครับ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้ ให้ขับรถให้ช้าลง และเตรียมพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้าเมื่อถึงป้ายให้ทาง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลง ระวังคนขโมยของ ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง ระวังอันตราย คอควาย ขับรถให้ช้าลง ระวังเด็กนักเรียน ถ้าเป็นเวลาที่โรงเรียนกำลังสอน ควรงดใช้เสียงสัญญาณ หรือว่าข้ององูครับ ขับรถให้ช้าลง ระวังคนข้ามถนน เฉลยครับ ข้อคอควายครับ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้นะฮะ ให้ขับรถให้ช้าลง ระวังเด็กนักเรียน ถ้าเป็นเวลาที่โรงเรียนกำลังสอน ควรงดใช้เสียงสัญญาณครับ เวลาที่อ่านคำถามหรือว่าอ่านคำตอบแล้วรู้สึกงงเนี่ย ให้จำไปเลยฮะว่าข้อนั้นเนี่ยตอบว่าอะไร ไม่ต้องเสียเวลาไปสงสัย เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันกำหนดมาแล้ว ในวันที่เราสอบจริงนะฮะเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการสอบแล้วเขากำหนดมาแล้วฮะว่าข้อนี้เป็นข้อที่ถูก และข้อที่ถูกแต่ข้อมันก็มีข้อเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาสงสัยครับจำไปเลยฮะว่าถามอย่างนี้ตอบข้ออย่างนี้นะครับ แต่อย่าไปจำนะว่าก็ตอบกอไก่ขอไข่คอควายงองูหรืออะไร เพราะว่าตัว choice เนี่ยมันจะสลับกันได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลง ทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดขวา ขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลง ทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดซ้าย คอควายครับ ขับรถให้ช้าลง ทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง ห้ามแซง หรือว่าข้ององูครับ ขับรถให้ช้าลง ก่อนเฉลยเนี่ยถ้าจะถามว่าไอ้ทางตอนนั้นทางตอนนั้นหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เฉลยมาอย่างนี้จำที่เฉลยนะครับ เฉลยครับ ข้ององูครับ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้นะครับ ให้ขับรถให้ช้าลงครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ครับ ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางขวา ขอไข่ครับ ทางข้างหน้าโค้งกับเริ่มขวา ขอควายครับ ทางข้างหน้า โค้งซ้าย หรือว่าข้ององูครับ ทางข้างหน้าโค้งรัศมีแคบเลี้ยวซ้าย และเฉลยครับ ข้อกอไก่ครับ ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางขวา
ครับก็ เป็นบางส่วนนะครับเป็นบางส่วนในเรื่องของ ประเภทป้ายเตือนที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีป้ายเตือน อื่นๆอีก มากมายนะครับให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมเพราะเวลาจะได้จำได้แล้วก็นำไปใช้ นะครับในการขับขี่ รถจักรยานยนต์ได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นความรู้ในการไปสอบทำใบขับขี่ ครับสำหรับคลิป ในเรื่องของป้ายเตือนก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ